สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะทุกคนเคยแชร์วิดีโอนี้ไปนะคะ เป็นวิดีโอที่เล่าให้ฟังว่าที่ฝรั่งเศสนั้นในทุกวันพุธแรกของเดือนจะเปิดสัญญาณแบบนี้ค่ะ
ที่
ไม่คิดไม่ฝันค่ะว่าวันนี้ได้เจอของจริงใกล้ๆแบบใกล้ชิดมากแบบนี้ นี่คือระบบที่ใช้ส่งสัญญาณเตือนภัยนั่นเอง
วันนี้ได้เห็นใกล้ชิดมาก
แทบจะจับได้แต่จับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีกรงปิดเอาไว้อะว่าไปคนฝรั่งเศสก็ไม่ใช่ว่าเคยเห็นของจริงกันทุกคน สามีอีแม่เป็นหนึ่งในนั้น นี่ค่ะเดินมาอีกหน่อยก็เจอป้ายนี้เลย
Sirène d'alerte.
มีทั้งข้อความภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศสแจ้งเอาไว้ เอ้ยภาษาไทยที่ไหนแล้ว ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสวู้
นี้
จ้าเขียนไว้เลย Attention présence d'une sirène d'alerte niveau du bruit élevé เขาก็แจ้งเตือนไว้นะจ๊ะว่าจะมีเสียงดังมากและสัญญาณนี้จะเปิดทุกวันพุธแรกของเดือน เวลาเที่ยง สิบห้า นาที ระยะเวลาในการเปิดแต่ละครั้งก็คือ หนึ่ง นาที สี่สิบเอ็ด วินาที Pas de panique do not panic ไม่ต้องตกใจใดๆ มันเป็นเรื่องปกติ สัญญาณอันนี้ถ้าใครอยากดูนะจ๊ะ อยู่ที่เมืองนีสนั่นเองจ้ะ อยู่ที่เวียชาโตนั่นเองนี่วิวนี้เลยจ้ะแม่ อยู่บริเวณนั้นเดินหากันได้
แล้ว
แล้วคุณจะได้สัมผัส
บรรยากาศที่สวยงามแบบนี้นะจ๊ะ และยังจะได้ดูไซเรนที่ติดตั้งมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายดูแบบใกล้ชิดมากแค่มีตะแกรงกั้นอาละทุกคน
วาย
ถ้าเมืองที่คุณอยู่ในฝรั่งเศส เห็นไซเรนแบบนี้ก็มาแชร์กันบ้างนะคะ